เฉลยแบบทดสอบที่ 58 ครับ ดูหน้าตาแบบทดสอบนี้นักศึกษาหลายคนอาจจะตกใจเนาะเพราะว่าเป็นรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างยุ่งนะครับ ยุ่งมากๆ แต่จริงๆเนี่ยข้อสอบข้อนี้ถือว่าเป็นข้อสอบที่ง่ายนะครับ ง่ายมากๆข้อหนึ่ง มันไม่มีอะไรเลยนักศึกษา เขาต้องการให้เราจัดระเบียบครับ จัดระเบียบโจทย์ใหม่ ให้มันสบายตา แล้วก็เป็นการนำความรู้เดิมที่ติวเตอร์เคยสอนไปแล้วเนี่ยนำมาใช้ในการทำข้อสอบในข้อนี้ ความรู้เดิมก็จะเป็นพวกความรู้เกี่ยวกับการย้ายข้างอสมการเนาะย้ายข้างตัวแปรจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย การย้ายข้างตัวแปรค่าบวก ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นค่าลบ แค่นั้นเอง เรื่องของการย้ายข้างเนี่ยติวเตอร์สอนมาเยอะมากๆแล้วนะครับ ในแบบทดสอบที่ 52 นักศึกษาลองกลับไปดูนะ แบบทดสอบที่ 52 นะครับ เป็นการย้ายข้างจัดระเบียบโจทย์ใหม่ ก่อนอื่นเราจะมาเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนนะครับ ไม่มากกว่าหรือเท่ากับ เปลี่ยนเป็นน้อยกว่านะครับ เวลาที่นักศึกษาเจอโจทย์ที่มีตัวแปรซ้ำๆกันหลายๆตัวเนี่ย นักศึกษาอย่าเพิ่งตกใจว่ามันคือตัวเชื่อมหลายตัวไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดเงื่อนไข1เงื่อนไข มีตัวแปรซ้ำกันหลายๆตัวเนี่ย สันนิษฐานไว้เลยครับว่าเขาน่าจะให้เราย้ายข้างจัดระเบียบ หรือถ้าเป็นภาษาคณิตศาสตร์เต็มๆเนี่ย การย้ายข้างก็คือการคูณเข้าไปทั้งสองฝั่ง แต่เรามักจะนิยมเรียกว่าการย้ายข้างเนาะ นักศึกษาดูที่เงื่อนไขที่1ก่อนครับ นักศึกษาจะเห็นว่าตัวแปรซ้ำกันเนี่ยก็คือตัว a ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราต้องหยิบจุดเนี้ยนะครับ จุดไฮไลท์สีเหลืองเนี่ย หยิบออกมาก่อน เพื่อมาจัดระเบียบจุดนี้ก่อนนะครับ เช่นเดียวกันนักศึกษาดูเงื่อนไขที่2ครับ เงื่อนไขที่2มี b เห็นไหมครับ มี b ซ้ำกัน เราก็จะหยิบเอาเงื่อนไขที่2จุดเนี้ย ตรงไฮไลท์สีชมพูตรงเนี้ย หยิบออกมาจัดระเบียบใหม่ก่อนนะครับ ค่อยๆจัดระเบียบ เราจะมาจัดระเบียบในเงื่อนไขที่1ก่อนนะครับ ตรงไฮไลท์สีเหลืองเนาะ จุดนี้มันมีเศษส่วนคือส่วน5ใช่ไหมครับ มีเลข5ห้อยไว้อยู่ เราจะต้องกำจัดส่วนทิ้งไปก่อน การจะทำให้เลข5เนี่ยมันหายไป เราก็ต้องคูณ5เข้าไปครับ ก็จะได้ 5 คูณกับทั้งวงเล็บ 4a บวก b ส่วน 5 เท่ากับตัวข้างหลังคือ 5 คูณ a ได้ 5a ครับ ตัวข้างหน้าตัดกันได้ครับ 515 515 เขียนใหม่นะครับ เราก็จะได้ตัวข้างหน้าคือ 4a บวก b เท่ากับ 5a นักศึกษาเห็นไหมครับว่า a เนี่ยมันมีทั้งสองฝั่งนะครับ คือ 4a กับ 5a เราก็แค่ย้าย a ครับไปอยู่รวมกันให้เหลือ a แค่1ตัว การย้าย a เราจะย้ายตัวที่มีค่าน้อยนะครับ ไปหาตัวที่มีค่ามาก ก็คือย้าย 4a เนี่ยไปลบกับ 5a 4a มีค่าเป็นบวกเนาะย้ายไปข้างหลังนะครับ ก็จะมีค่าเป็นลบ ก็จะได้ลบ 4a นะครับ อาจจะต้องขอเขียนเต็มๆนะเผื่อนักศึกษาจะได้จด มันก็จะได้ b นะครับ เท่ากับ 5a ลบ 4a เพราะเราย้าย 4a เนี่ยไปฝั่งข้างหลัง ตัวข้างหลัง 5a ลบ 4a ก็จะเหลือแค่ 1a ถูกไหมครับ เหลือแค่ a ตัวเดียวเนาะสรุปใหม่ครับ สรุปได้ว่า b เท่ากับ a แค่นี้เองครับ เนี่ยเป็นการจัดระเบียบใหม่นะ ของจุดไฮไลท์สีเหลืองตัวนี้ ทีนี้ติวเตอร์ขอเขียนเงื่อนไขที่ 1 ใหม่นะครับ เป็นรูปร่างหน้าตาใหม่ เมื่อกี้เราเอาไฮไลท์สีเหลืองจุดนี้นะครับ มาปรับใหม่ปรับได้ว่า b เท่ากับ a แล้วมีอะไรต่อครับ หลังจากไฮไลท์สีเหลืองมีอะไรต่อ เครื่องหมายน้อยกว่า 4c เท่ากับทั้งวงเล็บ d บวก e นี่คือเงื่อนไขที่1นะครับ ที่เราได้ปรับรูปร่างหน้าตาใหม่ เห็นไหมครับ จากที่มันยุ่งๆเนาะดูซับซ้อนนะครับ เราแค่ปรับจัดระเบียบใหม่ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาใหม่ที่สบายตากว่าเดิมนะไม่ได้ยากเลยนะครับ ต่อมาเราจะมาจัดระเบียบเงื่อนไขที่2นะครับ สังเกตว่าเงื่อนไขที่2เนี่ยมีตัวแปรซ้ำกันนะครับ ก็คือ b เราจะหยิบเอาจุดเงื่อนไขที่2เนี่ยทั้งก้อนเลยนะครับ มาจัดระเบียบใหม่ เหมือนกันครับ เงื่อนไขที่2เนี่ยเป็นเศษส่วนและมีเลข3ห้อยอยู่ข้างล่าง เราต้องกำจัดส่วนทิ้งไปก่อนนะครับ ส่วนคือเลข3จะกำจัดเลข3ทิ้งจะต้องคูณ3เข้าไปทั้งสองฝั่ง ก็จะได้3คูณกับทั้งวงเล็บ f บวก g บวก 2b ส่วน 3 ตัวข้างหลังก็จะได้3คูณ b ได้ 3b ครับ ตัวหน้าตัดกันได้ครับ3 1 3 3 1 3 ก็จะเหลืออะไรครับ เหลือ f บวก g เท่ากับ 2b น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3b เห็นไหมครับว่าตัวแปร b เนี่ยมันมีซ้ำกันทั้งสองฝั่ง เราจะต้องย้าย b เนี่ยไปรวมกันก่อนนะครับ การย้ายแนะนำให้ย้าย b ที่มีค่าน้อยเนาะย้ายไปหา b ที่มีค่ามากนะครับ เราจะย้าย 2b ไปข้างหลังครับ 2b มีค่าเป็นบวก ย้ายไปก็จะกลายเป็นลบ 2b เขียนใหม่นะครับ เราก็จะได้ f บวก g น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3b ลบ 2b ตัวข้างหลัง3ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ 1 ตัวหลังก็จะเหลือ 1b สรุปใหม่ เงื่อนไขที่2เนี่ยเราปรับรูปร่างหน้าตาก็จะได้ f บวก g น้อยกว่าหรือเท่ากับ b 1 ตัว นี่คือรูปร่างหน้าตาของเงื่อนไขที่2นักศึกษาดูนะ เงื่อนไขที่1เนี่ยเราปรับรูปร่างหน้าตาได้ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงไฮไลท์สีเหลืองอ่ะส่วนเงื่อนไขที่2เนี่ยมันมี b เหมือนกันนะครับ เงื่อนไข1กับเงื่อนไข2เนี่ยมีตัวเชื่อมเหมือนกันก็คือ b ดังนั้นเราก็จะเอาตัว b เนี่ยมาเชื่อมต่อกันไปเลยนะครับนะติวเตอร์ก็จะยกเอาเงื่อนไขที่2ตรงนี้ตรงวงกลมตรงนี้นะครับ ยกเอาเงื่อนไขที่2เนี่ยมาต่อเงื่อนไขที่1เลยนะครับโดยใช้ b เนี่ยเป็นตัวเชื่อมต่อติวเตอร์จะยกมาต่อเติมตรงนี้เลยนะครับตรงข้างหน้า มันก็จะได้ f บวก g น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ทันไหมครับทันไหมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อนักศึกษาไม่ทัน ในวงเล็บ f บวก g น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ตรงไฮไลท์สีเขียวตรงนี้นะครับ คือเงื่อนไขที่2ที่เราปรับรูปร่างหน้าตาแล้วแล้วติวเตอร์ก็เอาเงื่อนไขที่2เนี่ยมาเชื่อมต่อกับเงื่อนไขที่1โดยใช้ตัว b เป็นตัวเชื่อมนะครับเงื่อนไขที่1ก็คือจุดนี้ตรงไฮไลท์สีฟ้าตรงนี้เชื่อมต่อกัน เราก็จะได้โจทย์ใหม่ที่มีรูปร่างหน้าตาสบายตากว่าเดิมนะครับเห็นไหมไม่ได้ยากเลยนะครับ โจทย์เนี่ยมันมีวงเล็บเนาะเดี๋ยวเราจะมาต่อเติมในวงเล็บกันนะครับเริ่มจากวงเล็บที่1ตรงนี้ f บวก g นะครับต่อเติมได้ว่าทั้งวงเล็บย่อมมากกว่า f 1 ตัว และย่อมมากกว่า g 1 ตัว วงเล็บที่2ครับทั้งวงเล็บ d บวก e ย่อมมากกว่า d 1 ตัวและย่อมมากกว่า e 1 ตัว โอเคนะจากนั้นไปหาคำตอบในข้อสรุปกันได้เลยครับ ข้อ 1 ข้อสรุปที่1ครับเขาต้องการให้เราอ่านตัวแปรคือ f e d และ g 4 ตัวแปรนี้นะครับนักศึกษาดูสังเกตนะว่า4ตัวแปรนี้คือตัวแปรที่มันอยู่ในวงเล็บทั้ง2วงเล็บเลยนะครับ เวลาที่เราอ่านเนี่ยเราก็จะอ่านวงเล็บตัวนี้นะ วงเล็บ f บวก g อ่านไปหาวงเล็บ d บวก e ครับ อ่านได้ว่า f บวก g น้อยกว่า d บวก e เห็นไหมว่าสิ่งที่เราอ่านเนี่ยกับข้อสรุปที่เขาถามหน้าตาคล้ายกันไหมครับ คล้ายกันมากๆเลยนะ ของเราเนี่ยเป็นบวกของเขาเป็นลบ ดูตัวหน้าก่อนครับตัวหน้าของเขาเนี่ยเป็นลบ e แต่ของเราเนี่ยเป็นบวก e อยู่ข้างหลัง ง่ายๆครับเราก็แค่ปรับรูปร่างหน้าตาใหม่โดยการย้ายบวก e ครับไปอยู่ข้างหน้าก็จะกลายเป็นลบ e เช่นเดียวกัน ของเขาเนี่ยเป็นลบ g อยู่ข้างหลัง ของเราเป็นบวก g อยู่ข้างหน้า เราจะทำตัวเราให้เหมือนเขาเป๊ะๆเนี่ยเราก็ต้องย้ายบวก g ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไปอยู่ข้างหลังแทนนะครับบวก g ย้ายไปก็จะกลายเป็นลบ g โอเคนะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า f ลบ e น้อยกว่า d ลบ g ครับข้อสรุปเขาถามว่ามากกว่าใช่ไหมเราพิสูจน์ได้แล้วครับว่าน้อยกว่าแบบนี้ตอบเท็จ ข้อสรุปที่1เนี่ยนักศึกษาถ้าใครเซียนแล้วนะครับใครคล่องแล้ววิชานี้เนี่ยเราสามารถปรับรูปร่างหน้าตาข้อสรุปเลยก็ได้ นักศึกษาดูตรงนี้ เราปรับแบบนี้ก็ได้ครับเอาลบ e เนี่ยย้ายไปอยู่ข้างหลังจะกลายเป็นบวก e เอาลบ g ย้ายไปอยู่ข้างหน้าจะกลายเป็นบวก g เห็นไหมครับมันก็จะได้เหมือนกับโจทย์พอดีเป๊ะ แบบนี้ก็ได้แล้วแต่คนจะมองนะครับ ข้อสรุปที่2อันนี้ง่ายๆเลยครับให้อ่าน b ไปหา a คือก้อนตรงนี้เลย อ่านได้ว่า b เท่ากับ a ข้อสรุปเขาถามว่าไม่เท่ากับใช่ไหม เราพิสูจน์แล้วครับมันเท่ากับฉะนั้นตอบเท็จ ตอบเท็จทั้ง2ข้อสรุป ฝนที่ช้อย2ข้อ2ข้อสรุปที่1ครับ จุดนี้นักศึกษาสังเกตว่าตัวแปรเนี่ยมันอยู่ที่ส่วนมันอยู่ด้านล่างจำได้ไหมตั้งแต่คลิปแรกๆเลยอะตั้งแต่ปูพื้นฐานอะนะครับเราไม่ได้เจอจุดนี้มานานมากละ เวลาที่ตัวแปรอยู่ด้านล่างตำแหน่งของส่วนนะครับเราจะต้องพลิกกับเศษเป็นส่วน ให้ตัวแปรเนี่ยมันขึ้นไปอยู่ข้างบน อย่าลืมนะการกลับเศษเป็นส่วนสัญลักษณ์ต้องเปลี่ยนนะครับจากน้อยกว่าต้องเปลี่ยนเป็นมากกว่า เราจะมาปรับรูปร่างหน้าตาข้อสรุปใหม่นะ2ส่วน g ปรับเป็น g ส่วน2สัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นมากกว่า ตัวหลัง1ส่วน 4c ปรับเป็น 4c ส่วน1 4c ส่วน1ก็คือ 4c นั่นแหละส่วน1ไม่ต้องเขียนนะครับ เราปรับรูปร่างหน้าตาข้อสรุปใหม่ข้อสรุปเดิมเราขีดค่าทิ้งไปเลยนะไม่ต้องดูแล้วนะครับเราจะดูข้อสรุปที่เราปรับรูปร่างหน้าตาใหม่ตรงนี้ ให้อ่าน g ไปหา c ครับ อ่านว่า g น้อยกว่า 4c ตอนนี้ตัวข้างหลังเท่ากับข้อสรุปแล้วครับคือ 4c เอาตัวข้างหน้าของข้อสรุปมาใช้ในการเปรียบเทียบ g ส่วน2น้อยกว่า 1g ครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า G ส่วน 2 น้อยกว่า 4C ข้อสรุปถามว่ามากกว่าใช่ไหม เราพิสูจน์แล้วว่าน้อยกว่าครับ ตอบเท็จ ข้อสรุปที่ 2 ลักษณะของข้อสรุปเนี่ยคือเป็นการบวกหน้าและบวกหลังใช่ไหมครับแสดงว่ามันต้องเป็นการจับคู่อสมการแล้วก็เอามาบวกกันนะ จะจับกี่คู่นักศึกษามาดูตรงนี้ d บวก e เนี่ยมันคือตัวที่อยู่ในวงเล็บเดียวกันนะ ฉะนั้นเราจะมองก้อนนี้เป็น 1 ก้อน d บวก e เนี่ย เวลาที่เราอ่านเราก็จะอ่านทั้งวงเล็บ d บวก e อ่านไปหา c ครับ เป็นอสมการ 1 คู่ แล้วก็อ่าน a ไปหา b ครับ เป็นอสมการคู่ที่ 2 เรามาอ่านอสมการคู่แรกก่อนนะครับ อ่านวงเล็บ d บวก e อ่านไปหา c ครับ จุดนี้อ่านย้อนศรนะ อ่านว่า d บวก e เท่ากับ 4c นี่คืออสมการคู่ที่ 1 จากนั้นอ่านอสมการคู่ที่ 2 อ่าน a ไปหา b ครับ ตรงนี้เลย อ่านย้อนศรนะครับ อ่านว่า a เท่ากับ b เอาทั้งสองอสมการมาบวกกันครับ ตัวหน้าก็จะได้ d บวก e บวก a เท่ากับตัวหลัง 4c บวก b ครับ เหมือนกับข้อสรุปเป๊ะเลย ฉะนั้นตอบถูกต้องครับ ตอบถูก คำตอบแตกต่างกันทั้งสองข้อสรุป ฝนที่ช้อย 4 ข้อ 3 ข้อสรุปที่ 1 ให้อ่าน f บวก g ไปหา b ครับ ข้อนี้ง่ายๆนะครับ จุดนี้เลยที่ติวเตอร์ไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้นะครับ อ่านได้ว่า f บวก g น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ครับ เป็นไปตามข้อสรุปที่เขาถาม จุดนี้ติวเตอร์ไม่เขียนแล้วนะ เพราะว่ามันชัดเจนในตัวโจทย์อยู่แล้วเนาะ ตอบถูกต้องครับ ข้อสรุปที่ 2 มันมีเครื่องหมายประหลาดๆอยู่นะครับ เราต้องปรับให้เป็นเครื่องหมายปกติเนาะ ไม่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ปรับเป็นมากกว่า ทีนี้เราก็ต้องอ่าน C นะครับ ไปหา G เลยครับ G 1 ตัวคือ G ที่ต่อเติมออกนอกวงเล็บนะครับ อ่านย้อนศร อ่านว่า 4C มากกว่า G ครับ เป็นไปตามข้อสรุปที่เขาถามเป๊ะเลยนะครับ ตอบถูกต้อง ตอบถูกทั้ง2ข้อสรุป ฝนที่ช้อย 1 ข้อสอบที่โจทย์เขายากๆเนี่ยนักศึกษาสังเกตว่าข้อสรุปมันจะง่าย ถ้าเราปรับโจทย์ได้อะในการหาข้อสรุปเนี่ยไม่ยากละ แต่ถ้าปรับโจทย์ไม่ได้ มันก็จะหาข้อสรุปไม่ได้ เราจะอ่านไม่ได้เลยนะครับ เราต้องปรับโจทย์ก่อนอย่างข้อนี้เนาะ ข้อ 4 ข้อสรุปที่ 1 ครับ ลักษณะของข้อสรุปเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวแปร 2 ตัว สู้กับตัวแปร 1 ตัว เหมือนข้อที่ผ่านๆมาเลยนะ เราเจอโครงสร้างนี้หลายครั้งแล้วนะครับ ดูยังไงนะครับ นักศึกษาดูที่ตัวหลังก่อน ตัวหลังเนี่ยเขาเป็น 2b แต่ในโจทย์เนี่ยมีแค่ 1b ครับ แสดงว่าสันนิษฐานเลยว่าตัวหลังเนี่ย 2b เนี่ยมันน่าจะเกิดจากผลรวมของ2อสมการมาบวกกัน แล้วตัวหลังเนี่ยรวมกันได้ 2b ถูกไหมครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นการแสดงวิธีทำโดยการบวกกันของ2อสมการ บวกกันยังไงนะครับ คู่ที่ 1 อ่าน A ไปหา B ก่อนครับ คู่ที่ 2 นักศึกษาเห็นตรงนี้ไหม f บวก g f บวก g เนี่ยมันคือตัวแปรที่อยู่ในวงเล็บเดียวกัน เห็นไหมครับ ฉะนั้นเราจะมองว่ามันเป็นก้อนก้อนเดียวกันเลยครับตรงเนี้ย เวลาที่เราอ่านเนี่ยเราก็จะอ่านทั้งวงเล็บ f บวก g อ่านไปหา b ครับ มาลองอ่านอสมการคู่ที่ 1 ก่อนนะครับ อ่าน a ไปหา b ครับ อ่านย้อนสอน อ่านว่า a เท่ากับ b นี่คืออสมการคู่ที่ 1 อสมการคู่ที่ 2 ให้อ่านทั้งวงเล็บ f บวก g อ่านไปหา b ครับ ก้อนนี้เลยทั้งก้อนนะครับ อ่านว่า f บวก g น้อยกว่าหรือเท่ากับ b เอาทั้งสองอสมการมาบวกกันครับ ตัวหน้าก็จะได้ a บวก f บวก g เครื่องหมายเอามาสู้กันครับ เครื่องหมายเท่ากับ และเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 ตัวนี้สู้กันใครใหญ่สุดตัวนั้นชนะ ตัวที่ใหญ่สุดคือน้อยกว่าหรือเท่ากับครับ จุดนี้มันคือการเปรียบเทียบเครื่องหมายทั่วไปเนาะสอนมาแล้วครับ ตั้งแต่ปูพื้นฐาน ก็จะได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ ตัวหลัง b บวก b ได้ 2b ครับ เป็นไปตามข้อสรุปที่เขาถามเป๊ะๆเลยตอบถูกต้องครับ ข้อสรุปที่ 2 ให้อ่าน b อ่านไปหาทั้งวงเล็บ d บวก e ครับ อ่านว่า b น้อยกว่า d บวก e ตัวหลังเท่ากับข้อสรุปแล้วครับ เอาตัวหน้าของข้อสรุปมาเปรียบเทียบ b ส่วน 2 น้อยกว่า 1b เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า b ส่วน 2 น้อยกว่า d บวก e ครับ เครื่องหมายเหมือนกับข้อสรุปเลย ถูกต้องครับ ตอบถูกทั้งสองข้อสรุปฝนที่ช้อย1ข้อ 5 ข้อสรุปที่ 1 ครับ ให้อ่าน b ไปหา c ครับ อ่านว่า b น้อยกว่า 4c ตัวหน้าและตัวหลังยังไม่เท่ากับข้อสรุปครับ ต้องทำตัวใดตัวหนึ่งให้เท่าก่อน ข้อนี้ทำจากตัวข้างหน้าจะง่ายกว่าครับทำ b ให้กลายเป็น 2b ครับ โดยการคูณ 2 เข้าไปทั้งสองฝั่ง ก็จะได้2คูณ b ได้ 2b ครับ น้อยกว่า2คูณ4ได้ 8 8c ตัวหน้าเท่ากับข้อสรุปแล้วครับ เอาตัวหลังของข้อสรุปคือ 3C มาเปรียบเทียบ 8C มากกว่า 3C เครื่องหมายหันไปคนละทางครับ ตอบ not sure ข้อสรุปที่ 2 ให้อ่าน DE อ่านไปหา FG นะครับ DE ก็คือ DE ที่อยู่ในวงเล็บตรงนี้นะครับ อ่านไปหาอีกวงเล็บหนึ่งก็คือวงเล็บ f บวก g อ่านแบบย้อนศร อ่านว่า d บวก e มากกว่า f บวก g ตอนนี้ตัวข้างหลังเท่ากับข้อสรุปครับ เอาตัวข้างหน้าของข้อสรุปมาเปรียบเทียบ คือ d ลบ e d ลบ e กับ d บวก e d ลบ e น้อยกว่า d บวก e แน่นอนครับ เครื่องหมายหันไปคนละทาง ตอบ not sure not sure ทั้งสองข้อสรุป ตอบช้อย3ครับ
สำหรับคลิปนี้ติวเตอร์ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจติวสอบกพออนไลน์ดูแลจนถึงวันสอบเนี่ยนักศึกษาสามารถติดต่อได้ทางเพจติวสอบกพออนไลน์กับติวเตอร์นอตได้นะครับลิงก์เพจเนี่ยติวเตอร์ได้แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ติวเตอร์ด้วยนะครับติวเตอร์จะได้มีกำลังใจอัดเทปดีๆแบบนี้ให้นักศึกษาได้ฟังอีกครับขอบคุณครับ